ระวังไงหลังลูก
ไอหมา
เราหนูดูลงไหม
ป้อนป้อนป้อนยายไหมอ่ะ
เอาป้อนแม่เร็วป้อนแม่
เอาป้อนแม่ป้อนแม่ไหนป้อนแม่
ป้อนแม่
ป้อนแม่ไหม น้องป้อนไหม
บ้าเดียว
ไม่ป้อน หลอกแม่เลยนี่แน่ไม่ตีหัวเลยเอาป้อนยายป้อนยายป้อนยายไหมคะ ป้อนยายไหมอ่ะป้อนยายป้อนยายนะ
โอ้ยายให้เว้ยแต่ยายให
ยายให้ไม่หลอกเพราะยายไม่เคยหลอก
้
ยายมีแต่หูให้กิน
ยาย
ป้อนแม่หน่อยป้อนแม่หน่อย
ทีนี้พักเดียวเอ๊ะมันหลอกแม่มันไม่ให้ เอาให้ยายให้ยาย ให้ยายป้อนยายป้อนยายป้อนยาย ไม่หลอกยายเอาพี่พี่พี่ สมน้ำหน้าแม่มันอยากแกล้งมัน
แกล้งลูกจะได้อารมณ์ดี
รู้แล้วเล่นกับลูกแต่เด็กมันจำไงพี่น้องมดดูเด็ก
ยาย
ยายไม่เคยหลอก
มา
วิดีโอนี้เครื่องนี้มีแต่วิดีโอไอพี
อร่อยจังเลย บอแหวบอแหวแล้วนะยายนะ
บอแบ
แหวแล้วนะยาย อันไหนดูดิมีไหม อุ้ยยก มันเป็นน้ำแล้วพี่พึ่งมันยกซุป
แม่เช็ดหน่อยแม่ ปาก
นั่นแหละหมามันกำลังไอ้นั้นอยู่ถ่ายอยู่ไม่ว่ามันถ่ายไหมนี้
ปากแม่ปาก พอแล้วลูก
พอแล้วลูกมันหวานกินน้ำกินน้ำลูก
ยกซดเลย โอ้ย
ทำอย่างกับมากินครั้งแรกในรอบเดือน
หกความแล้วลูก
พอแล้วลูก เอาน้ำตามแม่มัน
แม่กินน้ำไหม